ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ ไปกันที่วัดแหลมทรายในเมืองสงขลานะครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อลงไปตั้งแต่ย่ำรุ่งช่วงตี 5กว่าๆเลยครับ ไปดูพระสงฆ์ไปดูสามเณรเขาออกบิณฑบาตแล้วก็ไปดูเด็กวัดกิตติมศักดิ์ไปดูเด็กวัดที่ไม่ธรรมดาครับ นี่ครับท่านนี้ครับ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนมหาวชิราวุธสงขลานะครับ ชื่อว่านายวัฒนาถนอมศักดิ์ โรงเรียนมหาวชิราวุธสงขลานี่เป็นโรงเรียนเก่าของป๋าเปรมนะครับ วันนี้ผอ.วัฒนาครับมาเป็นเด็กวัด เดินตามพระครูวิรัตธรรมโชติเจ้าคณะอำเภอเมืองสงขลาออกเดิน บิณฑบาตนะครับ ไปตามถนนวิเชียรชมและก็ถนนอีกหลายสายนะครับ ตามเส้นทางที่ออกรับบิณฑบาตจาก ชาวเมืองสงขลาในช่วงเช้ามืดครับ วันนี้พิเศษเลยครับผอ.วัฒนา มาเป็นเด็กวัดนะครับ ช่วยพระ รับสิ่งของบิณฑบาตแบ่งเบาภาระพระนะครับ นี่ถ้าไม่มีใครรู้จักนี่ครับ ก็คิดว่าก็สงสัยนะครับว่าท่านนี้เป็นใครครับ เด็กวัด กิตติมศักดิ์ครับผอ.โรงเรียนมหาวชิราวุธสงขลาครับ ตลอดเส้นทางที่ พระครูวิรัตธรรมโชติและก็พระสงฆ์สามเณร ออกบิณฑบาตนะครับ ก็มีชาวเมืองสงขลา มาใส่บาตร เป็นภาพที่คุ้นชินตากันทุกเช้าแล้วครับ แต่ว่าวันนี้แปลกหน่อยครับ เพราะว่ามีผอ.วัฒนาถนอมศักดิ์นะครับ มาเป็นเด็กวัดเดินห้อยท้ายตามพระสงฆ์นี่ครับ เดินไปแบบนี้เลยครับ เราไปคุยมาแล้วนะครับ ว่าทำไมถึงผอ.มาเดิน เป็นเด็กวัดแบบนี้นะครับ นี่พันตำรวจโท ถาวรผลกล้านะครับ รองผู้กำกับการสภ.เมืองสงขลานะครับ พร้อมตำรวจก็มาใส่บาตรด้วยนะครับ ที่เราไปคุยกับผอ.วัฒนานะครับผอ.บอกว่าช่วงปิดเทอมเนี่ยครับ ต้องการที่จะ มาทำสมาธิมาช่วยพระ ออกเดินรับบิณฑบาต ในเมืองสงขลานะครับ เพราะว่าช่วงปิดเทอมนี่ไม่เสียงานไม่เสียการ ช่วยได้เต็มที่จิตใจนิ่ง และก็มีสมาธิและก็ได้ช่วย พระสงฆ์นะครับ ได้บุญด้วยครับ
นะครับวันนี้ทำไมมีลูกศิษย์วัดที่พระศักดิ์มาช่วยอะฮะ
เขาก็มีความตั้งใจว่าทำงาน เป็น ผู้ระดับผู้บริหารระดับ รองผู้กำกับเนี่ยทำงานเหนื่อยๆนะแต่พอมา รู้สึกว่าจะหาความสุขไม่ยากก็คือมา เดินตามหลังพระมาใส่บาตรที่เขาก็มีความสุขแล้วความสุขไม่ต้องวิ่งหาที่ไหน เขาก็ถามว่ามีความสุขไหมที่ก็มาก็มีความสุขถ้ามีความทุกข์นั้นคงไม่มาถ้ามาก็มีความสุขนั่นคือความตั้งใจของเขาเอง น่าอนุโมทนา
ทำไมถึงมาทำตรงนี้อะฮะ
ความตั้งใจอะครับ เป็นความตั้งใจที่จะมาปฏิบัติธรรมสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ เป็นการทำที่ดูแล้วไม่กระทบกับการทำงาน ซึ่งมาตั้งแต่เช้านะครับ ประมาณ 5:15 นาที ก็มาเริ่มปฏิบัติธรรมนะครับ ซึ่งจะทำให้ ได้สมาธินะครับ ได้ความสงบ นะครับ
ช่วงนี้ปิดเทอมด้วยใช่ไหมฮะ
ช่วงนี้ปิดเทอมอยู่ครับ
อืมแล้วพอมีเวลาได้ใช่ไหมฮะ
ยังมีเวลาครับ
นี่เป็นเสียงของ พระครูวิรัตธรรมโชตินะครับ เจ้าคณะอำเภอเมืองสงขลาและก็เสียงของนายวัฒนาถนอมศักดิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนมหาวชิราวุธสงขลานะครับ พูดถึงการมาช่วยพระการเดินบิณฑบาตครับ เราไปดูภาพบรรยากาศกันอีกทีครับ
วันนี้ก็มาท่ายนี่เดี๋ยวนะ
ไม่ร้อน
พี่ปองออกมาเร็ว คือ ไม่ขายที่นี่แต่ว่าส่งทั่วหมดเลย อันดับหนึ่งตักบาตรทุกวันเลยอาหารสุขภาพถวายพระ หวัดดีหวัดดี ครับไว้นะ
อยากการออกรายการเลยนะ
ออกนี่ออก ที่ว่าตัดเลย